สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีตุล ในเดือน มกราคมพ.ศ. 2567 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่นี้ครับแฮงแมนนะครับผม มันอาจจะมีอุปสรรคในช่วง5เดือนก่อนเล็กน้อยนะครับผม5เดือนก่อนคืออะไรก็คือก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมเนี่ย2567เนี่ยจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นความจริงอุปสรรคอะไรเดี๋ยวผมจะมาขยายนะครับผมก็5เดือนก่อนอาจจะเป็นเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาอะไรแล้วแต่ก็คือภายใน5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมภายใน2มกราคมภายในที่3อนาคตที่ถัดจากเดือนมกราคมไปนะครับผมเริ่มทำนาย พื้นดวงรวมไปในการทำนาย3ใบนี้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลย Hangman นะครับผม Hangman เป็นการหยุด การที่รอคอยการที่อดทนรออะไรบางอย่างอันนี้ keyword สั้นๆเท่านี้พอ ผมจะบอกว่าคนที่ได้ไพ่ Hangman ถ้าทำนายถึงลักษณะของราศีตุล ความจริงราศีตุลเนี่ยแทบจะไม่เกี่ยวกับ Hangman เลยนะ จึงบอกว่าราศีตุลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ถ้าเราพูดถึงนะราศีตุลเป็นคนที่ใจอ่อนไหว จึงบอกว่าไพ่ Hangman เนี่ยความจริงแล้วเป็นลักษณะตรงกันข้ามกับราศีตุลเลย คือหมายถึงว่าราศีตุลจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถามว่าเสน่ห์ถามว่ามีเสน่ห์ไหมราศีตุลนี่โคตรมีเสน่ห์เลยผมจะบอกไว้ เป็นคนถ้าจำได้ที่ผมเคยทำนายในคลิปอะไรผมลืมไปแล้วนะแต่ก็ย้อนกลับไปดูได้ลองไปหาดูราศีตุลอยู่ในธาตุลม เป็นลมที่มีเสน่ห์ ลมในที่นี้แต่เสน่ห์อย่าลืมว่าธาตุลมทุกธาตุเนี่ยอารมณ์มันแปรปรวนอารมณ์มันอ่อนไหวและอย่างหนึ่งคือ ความหูเบา ราศีตุลเป็นคนที่หูเบา จริงๆแล้วถ้าเขาชวนไป ชุมนุม สมมุตินะชวนไป ทำอะไรบางอย่างไม่ต้องอะไรหรอกชวนไปทำอะไรบางอย่างไปครับบางทีอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเฮ้ยไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นไปหมด จะบอกว่าความยึดถือในตัวเอง มันไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าฝึกมา จะเก่งมากๆเป็นคนที่เก่งมากมีความสามารถสูงมากและอย่างหนึ่ง ผมจะบอกว่านี่ข่าวดีนะ คนที่ร่ำรวยเป็นอันดับแบบต้นๆของโลกที่แบบว่าเขาทำสถิติมาอันนี้ไม่ใช่ ดวงหรือว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่อะไรนะ มันคือวิทยาศาสตร์ทำสถิติมาแล้ว ว่าราศีที่รวยที่สุดในโลกและมีคนรวยระดับ top ของอันนี้ทั่วโลกเลยของ top ระดับ top ทั่วโลก คือราศีตุล ดีใจได้เลย ราศีตุลถามว่าทำไมถึงรวยเขาน่าจะหาสาเหตุจากว่าสมองของราศีตุลเนี่ย คิดในเชิงของ Subconscious mind ก็คือใช้จิตใต้สำนึกมากกว่าใช้เซนส์มากกว่า เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีตุลมีเซนส์มีสัมผัส มีเรื่องของอารมณ์มีเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นมีศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์และศิลป์คืออะไรคนใช้ศาสตร์ศาสตร์ก็คือเรื่องของตัวเลขเรื่องของเหตุผลเรื่องของ logic ส่วนในเรื่องของ sense เรื่องของ sense คือเรื่องของแบบ เรื่องของศิลปะเรื่องของนามธรรมเรื่องของอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ราศีตุลจะ มีดีเช่นสมมติคุณอาจจะ คิดว่าไอเดียเรื่องของไอเดียเลยนะว่าไอ้นี้ควรไปวางตรงนี้เราควรทำอะไรโดยที่ว่าไอ้นี้น่าจะ work ไหมโดยที่ไม่ต้องอิงเหตุผลเท่าไหร่ว่าฉันอยากทำฉันทำแล้วมันมักจะถูก หรือบางทีก็อาจจะบอกว่าไอเดียศิลปะตรงนี้น่าจะเอามาทำแบบนี้นะเอามาทำอย่างนี้นะไอ้นี่ตกแต่งตรงนู้นนะตรงนี้หน่อยไอ้ตรงนี้คือรวย ไอ้พวกที่ logic เหตุผลมากๆแล้วไม่ยอมทำเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รวยไอ้พวก logic เยอะเนี่ยไม่รวยหรอก อันนี้ส่วนใหญ่มันก็มีราศีที่เป็นแบบนี้นะแต่ส่วนใหญ่มันก็บางคนก็รวยนะแต่ราศีตุลส่วนมากเขาคำนวณสถิติมาแล้วราศีตุลรวยที่สุดในโลก ก็คือมีคนจำนวนมากรวยเพราะว่าเป็นราศีตุล แต่ต้องดูลัคนาอีกนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดลัคนารวยด้วย ราศีตุลรวยราศีรวยด้วยนั่นน่ะรวยแน่นอน ครับผมแต่ถ้าหากว่าจะดูลึกไหมก็ต้องดูส่วนตัวอีกเหมือนกันถามว่าดูอะไรดูวันเกิดดูอะไร นักษัตริย์ดูทั้งลายมือดูทั้งอะไรมันก็ต้องดูเรื่องนี้เพราะลายมือเป็นสื่อที่สามารถออกมาจากแบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามันเป็น ตัวตนเฉพาะตัวดวงเฉพาะตัวนะครับผมและอย่างหนึ่งคือราศีตุลเนี่ยผมจะบอกว่า จริงๆแล้วธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุที่จับต้องไม่ได้เวลาที่เราทำสมาธิเรายังต้องดูลมหายใจเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าลมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาลมทั้งหมดคือลมของราศีตุล คือลมที่ดี บางคนบอกว่าราศีตุลพญาครุฑคุ้มครองเพราะว่าราศีตุลเนี่ยถ้าถามว่าเปลี่ยนยุคหน้าเนี่ยผมจะบอกว่า ยุค 2567 เนี่ยพญาครุฑ มานะครับผมเพราะว่าสัตว์ประจำตัวไอ้สัตว์ประจำยุคของอันนี้ใครมีความรู้เรื่องยุค9ก็คือยุค 2567 เนี่ยคือเปลี่ยนยุคใหม่แล้วยุคเกี่ยวกับธาตุอากาศของออนไลน์พวก เงินดิจิตอลพวกอะไรพวกเนี้ย พวกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ออนไลน์เรื่องอย่างนี้ดีกว่าพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีจะมาสัตว์มงคลก็คือไก่พวกนก พญาครุฑมาแน่แล้วส่วนใหญ่สัตว์ที่เกี่ยวข้องกับราศีตุลก็คือพญาครุฑพวกเกี่ยวข้องกับ ธาตุอากาศเพราะฉะนั้นธาตุอากาศก็คือมีราศีเมถุนมีราศีตุล นะครับผมพวกนี้จะมา ราศีตุลนี่คือธาตุลมที่แบบธาตุแรงเลยนะลมที่ดีมากๆจึงบอกว่าราศีตุลถามว่าธาตุลมได้แก่อะไรอีก ธาตุลมเนี่ยถ้าเราพูดถึงธาตุลม ธาตุลมก็คือเสน่ห์ส่วนใหญ่มันจะมีสองธาตุ ถ้าลมดีนะลม ก็คือธาตุที่มีเสน่ห์ก็คือธาตุลมหมายถึงว่าราศีตุลน่ะจะมีคนเหยียบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหยียบหัวกระไดบ้านไม่แห้ง จะบอกว่ามีเสน่ห์แบบประหลาดๆแม้แต่อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่นั้นราศีตุลส่วนมากนะคุณไปดูได้เลยราศีตุลไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนมากราศีตุลคุณไปดูได้ ว่าหน้าตาดีหน้าตาสวยทุกคน หน้าตาหล่อคุณไปดูได้เลยว่าส่วนมากถ้าต่อให้เขาไม่ได้หน้าตาดีหน้าตาหล่อหน้าตาสวยคุณก็ไปดูได้เลยว่าเขามีเสน่ห์หรือเปล่าถ้าเป็นผู้ชายผมเห็นมาเยอะละ ดวงนารีอุปถัมภ์และเข้าสังคมเก่งพูดจาอะไรคุณไปดูได้เลย เขาขายของเก่งทุกคนเข้าสังคมเก่งเขาพูดไม่กี่คำเดี๋ยวผู้หญิงก็ติด ถ้าเป็นผู้หญิงเก่งมาก คุณเพราะผู้หญิงธาตุลมเนี่ยเก่งส่วนใหญ่แล้วอาจจะมีความสามารถสูง แล้วเวลาคุณไปคุยกับผู้ชายสำหรับราศีตุลคุยกับผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะให้ความเอ็นดูอุปถัมภ์พออุปถัมภ์เสร็จคุณก็ได้โอกาสที่จะไม่ใช่เรื่องนั้นนะคุณก็จะได้โอกาสที่จะ connection กับผู้ชายเหล่านั้น เป็นผู้ชายสูงอายุก็ได้อายุน้อยกว่าก็ได้แต่คุณจะได้ connection จากผู้ชายเหล่านั้นเป็นคนมีเสน่ห์ แต่เราพูดถึงข้อดีมามากพอแล้วอีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดข้อดีข้อหนึ่งไปราศีตุลเนี่ยเวลาที่คุณจะเป็นอาชีพอะไรเนี่ย คุณจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีตุลอาชีพที่เหมาะมีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นแสงสว่างให้กับชาวโลก ก็คือเป็นโค้ชเป็นครูเป็นพวกเกี่ยวข้องกับเน็ตไอดอลเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นนักร้องเป็นขายของสวยงามเป็นช่างทองช่างเพชร พวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่ทั้งหมดพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับของที่มีค่าพวกทองพวกเงินพวกแร่ทองแร่เงินพวกเกี่ยวข้องกับการ ของมีค่าทั้งหมดที่มันเป็นสินทรัพย์มีค่า ทำได้หมดแล้วส่วนอย่างหนึ่งคือพวกอาชีพอย่างที่ผมบอกว่าเน็ตไอดอลแสงสว่างยูทูบเบอร์พวกนี้ทำแล้วจะโด่งดังมากเพราะเป็นราศีที่ไปที่ไหนแล้วคุณจะมี คนมองคนให้ความสนใจ พูดตรงๆเป็นราศีที่ดีมากๆและมี sixth sense พวกนี้ทำแล้วรวยหมด นะครับผมแล้วรวยมากด้วยเพราะราศีตุลเป็นราศีที่ร่ำรวยแต่ยิ่งมี สมมติว่าคุณเกิดลัคนาราศีตุลและยิ่งมีราศีที่ส่งเสริม ราศีลัคนาหรือราศีนั้นๆโอ้โหคุณปังเลยแหละราศีตุล และอย่างหนึ่งคือราศีตุลเนี่ย ต้องควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียว ถ้าคุณได้ฝึกกรรมฐาน ถ้าคุณได้นั่งกรรมฐาน หรือว่าคุณไปอยู่วัดไหนแล้วไปฝึกกรรมฐานไปอาจจะควบคุมอารมณ์จิตใจหรือได้ฝึกเกี่ยวหลักปรัชญามีหลักธรรมะ เอามาใช้ชีวิตหรือใช้ประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง ปังครับคุณจะบอกว่าราศีตุลคนนั้นเพราะราศีตุลอย่างที่ผมพูดครั้งแรกเลยนะ อารมณ์จะไม่แน่นอน อย่างเช่นว่าคุณอยากจะทำอย่างนี้สมมติคุณไปบางแสนจู่ๆคุณไม่เอาละ ครอบครัวคุณบอกว่า มาถึงแล้วเราจะลงไปเล่นน้ำแล้วลงจะอะไรกัน คุณบอกไม่เอาแล้วเดี๋ยวจู่ๆไปที่อื่นไปจู่ๆจากบางแสนเนี่ย ไปเชียงใหม่เลย ครอบครัวงงครับจึงบอกว่าราศีตุลจะเป็นลักษณะลมเพลลมพัดแบบนี้เรื่องคู่เลยไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเดี๋ยวคุณจะมีคู่คนนี้คู่คนนั้นหรือบางทีแน่นอนของคนนี้แล้วแต่เดี๋ยวก็จะไป อะไรประมาณเนี้ยจึงบอกว่าไม่แน่นอนเรื่องคู่ถึงแม้ว่าคุณจะมีขนมคนมาแจกขนมจีบเยอะก็เถอะอันนี้เรามาพูดถึง ดวงจรกันบ้างพื้นดวงจบไปแล้ว ผมจะบอกว่าที่ผ่านมา5เดือนก่อนที่จะถึงเดือนมกราคม เป็นอย่างไรผมจะว่าประมาณ ตุลาคมเนี่ยอันนี้5เดือนโดยประมาณไม่ใช่5เดือนเป๊ะๆนะ ผมแค่โดยประมาณเฉยๆนะบางคนแต่ตั้งแต่เดือนตุลาแล้วแหละ ผมจะว่าคุณอดทนมาเยอะนะ โดยประมาณคืออดีตไพ่ใบนี้ไม่ใช่ว่า5เดือนเป๊ะๆคืออดีตที่ก่อนที่จะถึงเดือนมกราคมก่อนปีใหม่แล้วพูดง่ายๆเจอมาอ่วมครับ ผมจะบอกว่าเจอมาอ่วม ราศีตัวนี้เจอมาอ่วมไม่ว่าเรื่องความรัก ไม่ว่าเรื่องการเงินการงานเพราะว่าอย่าลืมนะว่าไพ่อ่ะมันบอกว่าไม่ใช่แค่ไพ่หรอกดวงก็ด้วย ราหูเข้า ไพ่ใบนี้หมายถึงการอดทน ความจริงราหูออกแล้วแหละในช่วงตุลาคมมันก็ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือนแหละประมาณนะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้คืออดทนมานานบางคนเนี่ยแบบเครียดมากเลยอดทนมานานแต่ว่าก็ยังอดทนอยู่ก็ถือว่าโอเคมากถ้าคุณอดทนมาได้ถือว่าคุณเก่งมาก เก่งมากนะก็ถือว่าบางคนอดทนไม่ไหวตัดสินใจผิดพลาดบางคนก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดคืออะไรก็บางคนอดทนไม่ได้ก็ไปทำสิ่งอะไรที่มันไม่ดีไงหรือบางคนอาจจะตัดสินใจคิดสั้นไม่ใช่คิดสั้นฆ่าอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าบางคนคิดสั้นทำสิ่งที่มันไม่ดีลงไปก็คือคิดโง่ๆขออนุญาตพูดบางคนมีแฟนหรือบางคนอาจจะ ทำไม่ดีอ่ะใช้คำนี้กับแฟนหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่ามันต้องมีเรื่องปัญหาความรักหรือปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นสำหรับใครที่ดวงดีหน่อยก็อาจจะไม่เกิดนะครับผม แต่คุณอดทนมาถ้าใครที่อดทนได้ยาวก็ถือว่าโชคดีแต่เวลาที่มกราคมพ.ศ. 2567 เกิดอะไรขึ้นเริ่มเข้าสู่ศักราชใหม่เข้าสู่ยุค9นี่โชคเฮงของราศีตุลแล้วนะ ได้เพจออฟครับผมจะบอกว่า ได้โชคจากเด็ก บางคนได้โชคจากเด็กบางคนถ้าคุณเป็นเด็กเลยเนี่ยยังอายุน้อยอยู่คือจะบอกว่ามันเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี ใครที่กำลังอายุน้อยหรือว่ากำลังอายุที่ไล่เลี่ยแบบว่าช่วงประมาณสัก17ถึง30 หรืออะไรประมาณนี้ที่อาจจะมากกว่านั้นหน่อยก็ได้นะคือเป็นช่วงกำลังดีเพราะว่าไพ่ใบนี้คือบ่งบอกถึงอายุช่วงนั้นคุณกำลังดวงเฮงหรือถ้าใครที่อายุมาก ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีหรือว่าแบบไม่ค่อยมี power อะไรยังไงคุณมีอะไรคุณมีทุน เด็กพวกนี้ก็จะช่วย คุณได้จึงบอกเป็นโชคจากเด็กนั่นเองจะบอกเป็นอะไรที่และถามว่าถ้าเราไม่ทำนายเรื่องบุคคลมันคืออะไร ก็คือจะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ ช้าแต่ชัวร์ไพ่นี้คืออดทนรอไพ่นี้ก็อดทนรอนะช้าแต่ชัวร์คุณกำลังอดทนรอทำอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าคุณอดทนรอเนี่ยถือว่าช้านะ ช้าหน่อยก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ช้ามากหรอกคืออดทนรอในช่วงเดือนมกราคมไปอีกหน่อย อาจจะรอนานหน่อยก็ได้นะบางคนอาจจะรอนานหน่อยแต่รอดูจังหวะหน่อยนึง สมมุติว่าอะไรสมมติบางคนอาจจะอดทนรอซื้อหุ้นบางตัว ผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้บอกทั้งหมดเพราะบางคนมีดวงหลายดวงรอให้ธุรกิจของคุณ กลับฟื้นใหม่อีกครั้งอะไรประมาณนี้ จะบอกว่า จะได้ตัดสินใจทำไหม คิดเอาเองเลยก็ได้นะครับผมว่าคุณตัดสินใจว่าจะทำอะไร ถามว่าเนี่ยรอ ไพ่ใบนี้ก็รอ รอรอรอแล้วก็รอบางคนเจอหนักเจออ่วมไม่ใช่แค่รออย่างเดียวแต่ถ้าบางคนไม่เจอก็แสดงว่ารอ รออะไรบางอย่างอยู่ ส่วนใหญ่เจอนะสำหรับราศีตุลในช่วงปีก่อน แต่พอเนี่ย ถือดาบ จะได้ตัดสินใจทำจะบอกว่าข้อที่ผมจะแนะนำนะที่ถัดจากเดือนมกราคมคือกล้าๆเลย กล้าๆเลย เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจอย่างเช่นว่าคุณอยากทำออนไลน์ คุณอยากจะทำอันนี้คุณอยากจะทำอันนู้นหรือว่าคุณ กลัวที่จะมีแฟนเพราะคุณเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี จะบอกว่าจะมีโอกาสให้คุณอีกครั้งหนึ่งบางทีแฟนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเด็กก็ได้เด็กกว่าหรือว่าเป็นแฟนที่ผู้ใหญ่แต่ เขาเรียกว่าเด็กแต่ความคิดผู้ใหญ่หรืออะไรยังไงแต่จะเป็นลักษณะที่ว่าจะมีคนที่ การเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆการเริ่มต้นใหม่ที่จะมีความสุขอีกครั้งแต่เพียงแต่คุณตัดสินใจฟันดาบลงไปหรือเปล่าว่าคุณพร้อมที่จะมีความสุขหรือเปล่า นี่คือเรื่องของความรักแต่ถ้าเกิดดาบฟันลงไปครั้งนี้เนี่ยหมายถึงเรื่องการลงทุนก็ได้หมายถึงเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้ ว่าอย่ากลัว แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของเหตุผลความคิดไตร่ตรองก่อน เพราะไพ่นี้คือไตร่ตรองก่อนแล้วทำนะไม่ใช่ว่าทำแบบบ้าคลั่ง จบไปแล้วนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีทางออนไลน์นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube แต่tharush256หรือจะเป็น Line OR ไอ้ Line OA ใต้ข้อความด้านคลิปก็ได้เป็นช่องทางสำรองนะครับผม Line OA หรือช่องทางหลัก Line tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ช่องทางหลักก็ติดต่อรับเป็นเพื่อน นะครับผมก็ Line tharush256หรือช่องทางสำรอง Line OA ช่องทาง Line OA เป็นช่องทางสำรองช่องทางหลักเป็น Line tharush256ก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังจริงใจกับปัญหาของคุณไปเต็มที่กันไปเลยนะครับผมเป็นโค้ชส่วนตัวเต็มที่กับปัญหาของคุณไปนะครับผมเป็นคุยกัน speakerphone สดๆเป็นโค้ชนะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นโค้ชส่วนตัวให้กับคุณ นะครับผมเป็นโค้ชส่วนตัว มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบปรึกษากันยาวๆไปแบบ VIP ที่สำนักงานแบบเป็นโค้ชส่วนตัวที่ว่าเต็มที่กับปัญหาของคุณแบบว่า เห็นตัวกันเป็นๆแบบที่สำนักงานแบบว่า จิบน้ำชาคุยกันเป็นแฟนคลับแบบใครที่เป็นแฟนคลับอยากมาเห็นตัวจริงหรือว่ามาจิบน้ำชาคุยกันที่สำนักงานก็มาที่ขอ location ขอที่อยู่หรือว่าขอรายละเอียดที่สำนักงานมาได้กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดที่1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเช่นกันสำนักงานจะมีอยู่2แบบคือแบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผมหลายคนที่มาดูไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทย เป็นศิลปินเป็นดาราเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นเจ้าของห้างทองหลายคนนะครับผมก็เป็นคนเศรษฐีเป็นคนใหญ่โตแล้วก็บางคนมาจากต่างประเทศเป็นอินโดเป็นมาเลเซียเป็นจีนอเมริกาไต้หวันหลายคนมาดูกับผมชีวิตพัฒนาเป็นทางที่ดีหลายคนมากแล้วก็ผมก็ train ให้เขาไกด์ให้เขาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยผมก็พัฒนาให้เขาเจริญรุ่งเรืองไปหลายคนก็ชีวิตดีขึ้นหลายเท่านะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆจะส่งมาเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ กดเยอะๆนะครับ